เปิดบ้านของคุณเจี๊ยบหรือจิตดี ศรีดี แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเปิดบ้านของสาวจิตดี ศรีดีกันแหละค่ะ เป็นนักข่าวสาวที่น่าจับตามองในทุกครั้งที่นั่งทุบโต๊ะข่าว และในที่สุดนะคะ จิตดีก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการ จิตดีได้พูดแล้วสาเหตุที่ออกจากทุบโต๊ะข่าวก็ไม่มีอะไรมากนั่นเองแหละค่ะ เพียงแค่โยกย้ายไปสู้ศึกรายการข่าวตอนเช้าของสถานีพร้อมกับอีก 3 คนโจและอรชุน เรียกได้ว่าเป็นผู้ประกาศข่าวสาวที่มากความสามารถจริงๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ทางเราก็เลยไม่พลาดนะคะ ที่จะพาไปส่องบ้านของสาวจิตดีกันละค่ะ ว่าอยู่ที่บ้านจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่ดูแล้วอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสาวจิตดีและคุณแม่นะคะ มักจะทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอเลยทีเดียวละค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเปิดบ้านของใครแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ติดตามเราไว้ให้ดีค่ะ ว่าจะพาไปเปิดบ้านของใครกันค่ะ